งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ มาให้ได้นะคะ แน่นะวินะวินะวิ งานไม่ใหญ่แน่นะวินะวินะวิ งานเล็กๆ แน่นะวินะวินะวิ งานไม่ใหญ่แน่นะ
Lady Jackie ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Lady Jackie ในวันที่เช้า จนแบบว่าถ้าจะเปิดตาไม่ขึ้น
วันนี้เนี่ยนะคะดิฉันจะพาทุกคนเนี่ยนะคะมาบุกกองอีกแล้ว
กองเบื้องหลังการฟิตติ้งละครเรื่องใหม่ของยายแจ๊ค
อี
มีนามว่าฮิโนกิไม่ใช่
ฮิโนกิ
มีนามว่าสามสาวโคกอีแร้งนะคะ
เซอร์ไพรส์มากเพราะว่านี่จะเป็นละครเรื่องแรกนะคะที่แจ็คกี้ได้
ใส่ชุดไทยใช่ค่ะ
ว้า ว
เป็นในส่วนของอะไรคะ อดู
พีเรียดหรอ อดีตค่ะ
พีเรียดแบบพีเรียดจินตนาการเธอเคยได้ยินไหมไม่เคยได้ยินพีเรียดจินตนาการคืออะไร
ไม่เคย
รอดูได้ในสามสาวโคกอีแร้งนะคะ ขอไปแต่งหน้าก่อนค่ะ Lady Jackie ค่ะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
ลุคแรกลุคอะไรคะคุณแม่
Natural เบาๆผมจะเป็นดีไซน์ไหนคะ
ลิซ่าผสมมาดอนน่าค่ะ
ลิซ่าผสมมาดอนน่าพี่นิวบอก รอติดตามได้
เห็นมีชุดเสือด้วยมันคือชุดอะไรคะพี่สาว
ของดิฉันเหรอคะ ออกไลน์มาเลยออกไลน์ให้เห็นปะคะ
ใช่ จริงเหรอ
หรือจะเป็นแอนนาเสือ งามเอี่ยม
หรือเป็นชุดนางเสือดาว
ก็เป็นไปได้ รอดู
ตื่นเต้นไหมคะจะเห็นลูกสาวใส่ชุดไทย
ก็แอบตื่นเต้นนิดหน่อยจริงๆไม่ตื่นเต้นเรื่องชุดแต่แอบกังวล ว่า
เรื่อง
คือลูกเรามันด้วยความโดดเด่นมากอะเนาะแล้วแบบ
เออ
ความไม่เหมือนชาวบ้านของลูกเราความแบบกระเปิ๊บกระป๊าบความอะไรอย่างเงี้ยเราจะกลัวลูกเราจะทำให้ชุดไทยเขาเสีย
เออ เออ
เรา <laughs> ก็เลยตื่นเต้นนิดนึงว่าเอ้ยเดี๋ยวคนจะมองภาพลักษณ์ชุดไทยเปลี่ยนไปเมื่อมาอยู่ในร่างกายของนางมั่นใจว่ายังไงก็สวยสวยแน่นอนเพราะว่าเรามั่นหน้าด้วย
เออ เออ นี่ตอบดีเกินไปอ่ะ
หรอ
ใช่คาดหวังว่าจะกัดลูกสาวเนี่ย
รอดูหน้าผากเถิกๆของลูกดิฉันได้เลยค่ะ
สุดเข้ากับเพลงอยู่นะ
กินข้าวกินยาค่ะ
กินข้าวกินยาค่ะยาไม่ครบเนาะ
เนาะ
หนูทำงานค่ะหนู ไม่ได้เลยเหรอ ก็อยู่ไปให้มันชิน รับบทเป็นนางรำ
โอ้ย
คนก็จะเห็นฉันในเวอร์ชันนี
เอ้อ
แต่ว่าสนุกเพราะว่าละครเราเนี่ยเป็นละครบูเธอก็จะเห็นฉันบูด้วย
ทั้งบูทั้งพีเรียด
ทั้งบูทั้งบูทั้งพีเรียดทั้งลำ
โอ้โห มี3คนใช่ไหมสามสาวใช่ปะ
พี่น้องกันสามสาวพี่ม้ามีฉันเป็นลูกคนกลาง
อืม
แล้วก็มี ยายเดียเป็นลูกคนเล็ก
เดี๋ยวเตรียมเข้าไป fitting เนาะ
The แก๊งมา
อันนี้ตาม character
ค่ะ
รวมตัวกันแล้วสามพี่น้อง
ใช่
สามแม่ครัว
Lady Jackie ค่ะ แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
อ่า
รู้จักกันไหม แจ็คกี้จ้า
เธอเคยเห็นโพสต์นางแบบจีนเขาโพสต์ปะเอ้ย
เคยเห็นเติ๊ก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 อะไร
อ่ะฉันขอละ เราได้หนึ่งสอง
เติร์ดขาเปลี่ยนขา
ได้ปะ
ได้
คล้ายๆปะ
ขาย เธอเคยขายออนไลน์เหรอ
ขายของออนไลน์ขายชุดออนไลน์
เออขายเอารวย
ขายเอารวย ที่ไม่ได้ทำอะไรแล้ว feel ลวนลามเหรอคะ
feel ลวนลาม character เป็นแบบ
sexual harassment
character จะต้องคุกคามเหรอคะ
ใช่รับบทนาง sexual harassment แต่ว่าผู้ชายยินยอม
ซึ่งถนัดอยู่แล้ว
ก็คือกลัวฉันว่าวันหนึ่งฉันจะโดนคดีนี้มาก
ต้องแจ้งคุณตำรวจว่ามันเป็นงานค่ะ
ๆมันเป็นงานค่ะที่เรารัก
เดี๋ยวจะคอยดู
เราก็อยากจะทำให้เต็มที่
คือเรื่องนี้ไม่ต้องใช้ความสวยใช้ความตลกตลก
ไม่สวยอีกแล้วตลกอีกแล้ว
ตลกอีกแล้ว
อ่า
ครับเหมือนอารมณ์แบบค่อยๆแตะอ่างเข้าไปเรื่อยๆครับโอเค
คนอะไรผู้จัดสร้างละครให้เอาชีวิตจริงมาใช้ ชื่อผู้จัดชื่ออะไรต่ายณฐพลหรือว่าชื่อแจ็คกี้ชาเคอลีนก็ไม่รู้
เออ
เดี๋ยวไปดูภาพเลยค่ะว่ายังไงความแจ็คกี้
ดิวแรงๆ
ไม่รู้ต้องบิวหรือต้องกดก่อน
พอแล้วแบบ
อย่าตะกิดหัวนมเขา ก่อนเก็บอาการก่อน โอ้ยหลอดยางยาตะกิดหัวนมเขา เห็นไหม
เริ่มแล้ว
โอ๊ยเจ็บขาค่ะ ไม่ต้องบิวแล้วกดอย่างเดียวแจ๊คเบาๆเบาๆ
แม่เราผิดอ่ะ ใจไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เราไม่ต้องบิวแล้ว บอกแล้วต้องกด
ภูมิใจในตัวลูก ภูมิใจจริงๆในจุดนี้ ไม่มีอะไรมาต้านแล้ว
ใช่ถือว่าสอนมาดีค่ะ
ใช่งงมากว่าไปได้นิสัย แบบนี้จากใครมาก็เลยพอนึกไปนึกมาอ๋อจากเยต้น
อ๋อ
Lady Jackie ค่ะ แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า
อันนี้คือชุดอะไรอ่ะ
อันนี้เนี่ยคือเป็นชุดนางรำคือฉันเนี่ยรับบทเป็นนางรำด้วย นอกจากจะบูได้ตลกได้ เป็นอยุธยาในจินตนาการแล้ว ยังต้องรำอีกด้วย ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังแบบว่าทำให้ชุดมันเข้าทรงองค์เอว
อืม
ให้ดูมีความ LS
ให้มีอกที่ 33 เอวที่
เออ
24 และสะโพกที่ 36 ออกสีปาซึ่งพอลุคนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะมีลุคเข้าเมืองก็คือว่า
เออ เออ อ่า
เข้ากรุงเทพมหานคร ก็ต้องมีการ
อืม
จัดองค์ทรงเครื่องที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่อลังการ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีชุดนางเสือนางเสือลาว
ทำไมต้องมีชุดนางเสือด้วย
อ๋อคุณกอบ ก็คือว่านางเสือก็คือชั้นสามเสือสาวไง
อ๋อ
พดุงความยุติธรรมตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยแล้วก็ทลาย ความซั่วให้หมดไป
อืม
จะเป็นนางเสือยังไงต้องติดตามนะคะ
อ่า รู้สึกยังไงคะคู่กับนางเอกคนนี้
โอ้โห รู้สึกดีใจมากครับ ที่ได้กลับมา เล่นคู่กัน
ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วยภูมิใจมากเลยเหรอ
ใช่
เออ
ฉัน happy มากที่แบบว่าเป็นพี่แม็ก
ก็เคยทำงานร่วมกันมาแล้ว แล้วก็ทุกอย่างก็คือ flow รู้ว่า
แม็กแบบ5 4 3แล้วก็เล่นได้เลย
เออ
ไม่อยากขายไปเยอะนะ
โอเค โอเค ระวังไก่นะ
เฮ้ยไม่มีขายหน้าของจริง
ไปติดตามชมกันเนาะ
ใช่ใน 18 มงกุฎสุดเลิฟไม่ใช่
คือไม่ใช่
สามสาวโคกอีแร้งค่ะ
ไปค่ะ
แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วลุคสุดท้ายของเรานะคะก็คือลุคนางเสือซึ่งตอนนี้เราต้องรีบละเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเสือจะกินไม่อิ่มละเพราะว่า เสือหิวตลอดเวลางงมากเสือม้าเร็วรอถ่ายคู่ใช่ไหมค่ะโอเคเดี๋ยวจะไปรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นะ
เร็วไม่ต้องพูด
ไปหาทุกคน
ไปค่ะ
ลุคสุดท้ายแล้วค่ะ กับนางเสือ
เป็นคนเชียงใหม่จ้า
ยังไงจ๊ะ
ไม่ ขู่สักหนึ่งที เสืออะไรวะ ยังไงคะ
นะคะ
สามเสือสาว
รอถ่ายโปสเตอร์อยู่แต่ละคนก็จะมีความสามารถของตัวเองดิฉันมีความสามารถในเรื่องของ บู แล้วก็มีค้อนอิทธิฤทธิ์
ไหนความสามารถเรื่องบุกขอกำหมัดต่อยค่ะ
ยังไง
สบายใจได้
เออ
คุณนะมีอะไร
ฉันก็คือเป็นคนเก่งด้านสมุนไพรด้านการใช้ของคือถ้าสมมติว่าโจรเข้ามาเนี่ยแค่แบบ โจรก็สลบไปไม่ต้องลงไม้ลงมือเยอะ
อ่า
เธออะไรยายเดีย
ในส่วนของคนนี้ก็คือ
เป็นเจ้าแม่ เป็นเสื้อไหมเป็นร่างทรง เอาจริงๆนะสามคนเนี้ยอีเนี่ย ง่ายสุดน้องเสียง ใช่ นางมีอิทธิฤทธิ์ เธอลงไหล ใช่
ผิดจ้ะเพราะว่าถ้าอยู่กับเราคนเราต้องเป็นอีกคาถาหนึ่ง
อะไร
โอมสิทธิ
ใช่ เขาฟื้นเจริญสีนี่คือโอมของเรา
อ่ะขอทำท่าแบบเสือกันหน่อยสามเสือ เออ เออ ลองทำท่าแบบ พร้อมเหวี่ยงสิ
ฟิลหยุ่ม
แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า ยังไงจ้า รู้จักกันแล้วนะ
ยังไงคะสามสาว เสร็จแล้ว ไปสัมพุ่มกลับก่อนไป
อยากให้ฝากนิดนึงค่ะสามสาวโคกอีแร้ง
สามสาวโคกอีแร้งก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งเลยที่สนุกสนานมากๆมีครบหมดทุกอย่างเลยฝากด้วยนะ
ค่ะ
โอเคค่ะฝากด้วยสำหรับสามสาวโคกอีแร้งนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนเลยค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
Lady Jackie ค่ะ ใครนะจะรู้จักปะ แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า